สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมีนธาตุน้ำนะคะ กับเรื่องราวงานเงินความรัก เดือน ครึ่งเดือนแรกนะคะ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานเงินความรักค่ะ มีดาวอังคารย้ายราศีหนึ่งดวงดาวค่ะ ดาวอังคารกล้าแข็งขันขยันทายดาวอังคารนะเลือดลมกล้าขยัน ของชาวราศีมีนธาตุน้ำก็คือดาวตัวแทนของการเงินและ สุภะ การเงินรายได้สิ่งที่จะได้มานะแก้แหวนเงินทองของมีค่า ผลประโยชน์นะคะและดาวอังคาร สุภะ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลการเดินทางไกลการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ เกี่ยวข้องกับ การเดินทางไกลนะคะสุภะความสำเร็จเป้าหมายความรุ่งเรืองความสุขสงบ หรือก็ การแต่งงานนะคะการเดินทางไกลต่างชาติต่างประเทศ อังคารการเงินอังคารสุภะย้ายมาอยู่ในเรือนมรณะ มรดกตกทอดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มรณะความเป็นความตายนะการเดินทางไกลเพื่อรับตำแหน่ง การเจ็บป่วยไข้นะคะ การเกี่ยวข้องกับสุขภาพค่ะ อังคารย้ายวันที่สามตุลาคมค่ะ มาดูงานเงินความรักของชาวราศี มีนธาตุน้ำค่ะ สิบใบค่ะ ดาวตัวแทนของ ดาวพุธดาวศุกร์ The Lover นะคะ ตัวตนของชาว มีนค่ะ ด้วยรักคือรักมีความรักก็ไม่แห้งแล้งนะคะ อันนี้ ในเรื่องราวของดาวพุธดาวศุกร์มีดาวเกตกระตุ้น ในเรื่องของคู่นะคะ จันทร์ชมตรูพุธนงเยาว์ค่ะ เรื่องราวของคู่นี้ก็ เกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมการงานการสังคมนะความรัก ถ้า เลือกได้นะ ก็เลือกที่จะ มีคนรัก ที่สนับสนุน ให้ชีวิตมี ความสุขสะดวกสบายนะคะ นะอังคารนะ อังคารสุภะการเงิน อังคารสุภะ กระดุมพระกับสุภะนะอันนี้ดาวอังคารมาอยู่ในเรือนดาวศุกร์นะก็ได้พบ ความโชคดีนะคะ ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ โอกาส ได้พบรัก กับการที่ ไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมการงานการสังคมนะคะ ได้พบ กับคู่ที่ จะนำพาให้ชีวิตได้เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ได้พบกับคน อบอุ่นนะคะได้เติมเต็ม ชีวิตค่ะ อืมนะถ้าเลือกได้นะ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ ก็มีเรื่องราวของ การ แข่งขันนะคะชิงดีชิงเด่นสิ่งที่ปรารถนา พบ กับการ เนี่ย ไปพบกับ ตัวแทนของดาวศุกร์ดาวพุธนะศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนอรินะคะ ไปพบกับเพื่อนร่วม การงานการสังคมนะ สตรีแม่ๆนะคะ นะพบแล้วมีเรื่องราวของ การแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันค่ะ สิ่งที่ปรารถนานะ แข่งกับใครก็แข่งที่ตนเองนะวันเวลาเยียวยาได้ทุกสิ่งนะคะ ฝ่าคลื่นลมแรงไปนะ ก็ต้อง มีความ มั่นคง กับการเงินด้วยนะคะอันนี้มีเรื่องราวของ การเงิน ผลประโยชน์นะคะ ความรุ่งเรืองที่เกี่ยวข้องกับ คู่จะนำพาให้ชีวิตสุขสะดวกสบายนะ วันเวลา จะช่วยเหลือแก้ไขได้ก็ต้อง ถ้าหวังว่า จะพึ่งพาใครได้นะ ก็ พึ่งที่ตนเองก่อนนะคะ ความมั่นคง ตนเองค่ะ ไปเกี่ยวข้องกับการเงินรายได้ผลประโยชน์ ถ้าปรารถนา อีกฝ่าย นำพาให้ชีวิตสุขรุ่งเรือง นะการแต่งงาน การได้ พบกับการเข้าไปเกี่ยวข้องกับอุปสรรคปัญหานะคะ ไปพบกับคนที่ มีชีวิตสุขสะดวกสบายแล้ว การเริ่มต้นนี้ มีเรื่องราวของการขัดแย้งนะคะ อังคารสุภะ อังคารการเงินนะตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ ก็มีเหตุการณ์ ที่ เข้าไปเกี่ยวข้องกับอุปสรรคปัญหา นะเล็งไปที่ นะ ลาภผล ที่ต้องเริ่มต้นนะคะ นะ ปัญหาค่ะนะ การเงินค่ะถ้าเป็นบริวารลูกจ้างอยู่ เรียนรู้ ศึกษาใฝ่รู้ เพื่อ ติดต่อค้าขายมีการเงินเข้ามาเล็กๆผสมน้อยนะมีเรื่องราว ของการเงินนะคะ สิ่งที่ คิดเอาไว้ในใจ อาทิตย์ดาวเจริญของอริ มาอยู่ในเรือน ปัตตนิหุ้นส่วนนะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์นะ มีโอกาส ได้รับแรงกระตุ้นส่งเสริมนะ อาทิตย์ การที่ ได้รับผิดชอบนะมอบหมายด้วยประสบการณ์นะไปเกี่ยวข้อง กับคู่นะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากอีกฝ่ายอาทิตย์เล็งไปที่ ลัคนา ชาวมีนนะคะ นะ ฉลองกับ ประสบการณ์ความสำเร็จนะคะได้พบ กับหุ้นส่วนนะมากะมาเป็นแรงกระตุ้น ให้ไม่ยอมแพ้ กับโชคชะตาชีวิต นี้ดาวอังคารค่ะ พึ่งพาตนเองได้ เดี๋ยวรักคือรักมีความรักก็ไม่แห้งแล้งนะกำลังจะมีโชคดีค่ะ ด้วยความรู้ดีการศึกษาดีนะก็ได้รับความ รักเมตตาจากอีกฝ่ายนะดาวอังคาร แม้จะอ่อนกำลังเป็นปรับ ในเรือนมรณะนะ การต่อสู้ การเกิดที่หนึ่งมาใช้ชีวิตอีกที่หนึ่งได้ดีนอกถิ่นเกิดนะคะ เป็นคนเก่ง มีการเงินรายได้ได้มาจากงานทางด้านเลือดลมขยันงานต่างประเทศ งานติดต่อค้าขาย จากอีกถิ่นที่ค่ะ เป็น คนโดดเด่น มีโอกาส มีชื่อเสียงนะคะได้รับการสนับสนุนจาก คนต่างถิ่นที่อังคารอยู่ในเรือนมรณะ การยกย้ายเดินทางไกล มีเรื่องราวขัดแย้งกับสิ่งเก่าๆก็จบสิ้นไปได้ตั้งหลักได้เริ่มต้น เฉลิมฉลอง สิ่งที่ได้มา อาทิตย์ จันทร์ชมตรูพุธนงเยาว์ได้รับการ ดูแลใจใส่ จาก เพศตรงข้ามสตรีแม่แม่นารีวัฒนธรรมงานความสวยความงาม งานทางด้าน เกี่ยวข้องติดต่อค้าขายกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น อังคารสุภะอังคาร การเงินรายได้มาอยู่ในเรือนมรณะค้าขาย ติดต่อค้าขายการเดินทางไกลจากคนต่างชาติดีค่ะได้ดีนอกถิ่นเกิด อังคารก็เล็งไปที่ ลาภผลการเงินรายได้ค่ะ ชัยชนะที่ได้มา ต่อสู้มา ด้วย ความจริงจังมุ่งมั่นค่ะ อันนี้ได้รับมิตรภาพ ที่สดใสนะเฉลิมฉลอง กับชีวิตใหม่สดใสค่ะ Create ค่ะ Creativity สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ มีแรงบันดาลใจ ที่จะเดินหน้าต่อไป สร้างความมั่นคง สู่ความรุ่งเรืองสำเร็จค่ะ สิ่งที่ได้มา ก็ได้ รับความมั่นคง จากอีกฝ่ายให้การสนับสนุนค่ะ Grow นะ Grow mindset ค่ะเติบโต เป็นผู้ใหญ่นะคะได้รับ ความรักเมตตา สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจ ก็สมหวังนะคะ ฉลองกับความสำเร็จ Discovery ค่ะอันนี้ออกนอกกรอบนะคะได้ค้นพบเส้นทางสายใหม่แล้วค่ะ อันนี้งานเงิน ความรัก กับดาวอังคารแม้จะอ่อนกำลังเป็นประ เล็งไปที่การเงินรายได้แต่ก็ อยู่ในเรือนดาวศุกร์ คู่มิตรก็ได้รับการสนับสนุน จากเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม มาให้การคุ้มครองดูแล อบอุ่นนะคะ เป็นมิตรภาพที่ จริงใจค่ะ โชคดีค่ะ